นะฮะแล้วเขาจะโละไงเขาจะโละแล้วเขาจะทำเขาจะปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะนะฮะดูด้วยครับ สวยอันนี้ไม่สวยเท่าตรงนู้นนะตรงนู้นไม่สวย ล็อกนู้นล็อกนู้นเดี๋ยวไปล็อกกลางกันนะครับ ชมไปเรื่อยๆครับนะฮะชมไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งด้านนี้เขาก็เป็นดอกหมดแล้ว มีทั้งดอกมีทั้งอะไรอันนี้ก็สวยนะฮะ อันนี้เหมือนมงกุฎยังไงไม่รู้เนาะเนี่ยอันเนี้ยนะครับ เหมือนมงกุฎ นะฮะกระบองเพชรทะเลทรายใช่ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้เหมือนกระบองเหมือนมงกุฎยังไงไม่รู้อะนะฮะ เหมือนมงกุฎที่ก็อยู่บนยอดของอินเดียนะฮะเห็นนะ สวยไหมเนาะ พี่ว่าคล้ายๆกันปะ เนี่ย นะพี่ว่าคล้ายๆกันไหม เหนือไร้หอยอ๋อครับพี่ครับพี่ นะครับ อ่า ชุดนี้มีดอกนะครับมีดอกครับ ชุดนี้ก็มีดอกแล้วนะ ชุดนี้ก็มีดอกแล้ว ต้นเล็กๆแต่มีดอกเนาะ ใต้ทะเลใต้ทะเลลึกโอ้ เหรอ เป็นใต้ทะเลลึกอะนะ อู้ไม่ธรรมดานะพูดถึงอะเนาะ นะครับ นี่ฮะ นี่ก็สวยนะ มีหลายรูปแบบอะซึ่งแต่ละรูปแบบก็ โอเคนะ <coughs> แต่ถ้าอย่างนี้ออกดอกจะสวยไหมสวยเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ สำหรับใช้ ใช้สำหรับประดับค่ะอ๋อใช่ครับใช่ครับ นะฮะ เนี่ยฮะ แต่นี่ออกแล้วเนี่ยออกข้างๆด้วยออกดอกด้วยนะ อันนี้สวยอันไหนฮะอันนี้เหรอ อันนี้ใช่ปะ สวยนะผมว่าสวยนะ เหมือน เป็นเหมือนศิลปะอะไรอย่างหนึ่งอ่ะ ใช่ป่ะเป็นเหมือนศิลปะ นะครับ อันนี้ราคาค่อนข้างแพงค่ะอ๋อ เพราะมองดูแล้วมันเหมือนอะไรเขาเรียกว่าเหมือนมงกุฎของที่ว่าอินเดียเวลาก็ใส่หมวกใช่ปะเนี่ยจะมียอดแหลมๆอย่างเงี้ยจะมียอดแหลมๆเงี้ยขึ้นไป น้องคิดถึงเลยอ่ะ นะครับ นะ นะฮะเนี่ย ก็มีหลากหลายรูปแบบ นะครับ คิดคล้ายกันเลยใช่ใช่ครับเหมือนเลยอ่ะนะฮะเหมือนอินเดียเวลาก็ใส่อะใส่หมวกอะนะครับ แล้วนี่อันไหนอันนี้อะไรทำไมมันโอ้ยรูปร่างแปลกๆรูปร่างแปลกๆจัง น้องก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละนะครับไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ย อันนี้ก็เหมือนแบบ เหมือนเต่าๆไงไม่รู้อะ เหมือนเต่าๆไดโนเสาร์ นะฮะเนี่ยเหมือนเต่าๆไงไม่รู้อะ เหมือนเต่าๆเหมือนไม่เหมือนมหาเจดีย์อะอันนู้นเหมือนเจดีย์ไงไม่รู้อะอันนู้นนะ เป็นแถบสวยอยู่นะถ้าออกดอกนะถ้าออกดอกเป็นกลีบเป็นกลีบนะ สวยนะผมว่านะอย่างนั้นนะ นะครับ นะครับเนี่ย อันนี้ก็สวยใช่ปะ นะฮะ เนี่ย